ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกคน มื้อนี้ก็พบกับเฮาคือเก่าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้จะว่าสิขึ้นดงขึ้นป่าขึ้นด่านมื้อนี้ มีชาวบ้านว่ามีนกกินมาให้มาให้สุก เฮา ว่าสิขึ้นไปเบิ่ง ว่าสิมีนกเข้าหลายบ่ คันมีนกเข้าหลายเฮาสิได้นอนคืนหนึ่ง ถ้านกบ่หลายปานใดก็ อาจจะได้เดินทางกลับคือเก่าทุกคนนะ ตอนนี้ก็ประมาณ เจ็ดโมงเช้าตอนนี้ฮะ เฮามาได้ครึ่งทางแล้วได้ ทางนี่เป้อถือว่าสัญจรลำบากพอสมควรพี่น้อง มีแต่ฝุ่น ยามฝนมีแต่ขี้ตม ทางหามา ไปเอาไปกันเลย อันขี่รถไถมานี่ ไปสบายอยู่ทุกคนนะ ขี่รถจักรนี่ป้า ถือว่าสุดยอด เร่งไว้บ่ได้เลยมีแต่ฝุ่น กลับไปบ่ได้ทุกคนขอให้ไป เครื่องไม้ก็ปานนั้น เดินเดินทางคนเดียวมันเนี่ย ว่าสิส่วนหมู่มานำกับปะไปเบิ่งก่อนยันนกบ่เข้ากงให้ นกเข้ากงให้หลายสิส่วนหมู่มานำมื้อหน้า เป็นวัดได้มื้อนี้ก็ได้ กายบ่ค่อยสมบูรณ์ไปได้ ไปติดตามไปนำกันพี่น้อง เอาทุกคน เราก็ได้เดินทางมาฮอดไปที่เรียบร้อยทุกคน ใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่าๆทุกคน ทางมากก็ ลำบาก บิดรถบ่เกินสี่สิบทุกคน ความไวอะคิดว่า ขี่ได้ก็บ่ได้ทางก็หก อันนี้เป็นบ้านลับแลของเฮาเองคน บ้านลับแลลับแลหลังหนึ่งเป็นของเฮาเอง แต่บ้านลับแลอยู่ข้างในเนี่ยเต็มเลยมีหลายเจ้า ไปเบิ่งนกกกให้กัน ไปทุกคน ไปลุ้นน้ำกัน สิมีนกหลายบ่ เราได้ยินเสียงไก่ป่าพร้อม บ่ค่อยเข้าทุกคนเลย เข้าแต่นกปลาลิ่วเข้าแต่นกหัวจุก มาให้ก็มันล้นมาเลย ซุกได้หลายมือแล้วทุกคน มันล้นพื้นมาแล้วนะ ให้ มันซุกแล้ว ล้นพื้นมาแล้ว เหลืออยู่เทิงกกน้อยหนึ่ง มีแต่นกปลาลิ่วนกหัวจุกเขา เอามาบ่ทันมาสาพูด คนเอาก็ออกมาจากหายิ่งแล้วบ่ได้ทุกคนเลย แต่ว่าพบชาวบ้านเขา ชาวบ้านเขาม่านเฮาเขาม่านเลย เขาได้กระแต เฮาปีงท่าเขา ตัวกระแตทุกคน เอาบ่ม่านไม่แต่ว่าเขาได้ เขา มาปิ้งกินน้ำกันนี่แหละ นี่ตัวกระแต กำลังปิ้งเลยนี่ แต่ตัวบักใหญ่นี่ แจ้วเฮาก็ตามมาแต่บ้านเลย แซ่บๆนะมันนี้ กูไฟ โอ้ร้อนๆ กินข้าวเทกับกระแตทุกคนปิ้งกระแตจ้ำแจ้วแจ้วเฮาตามมาแต่บ้านแจ้วมะนาวยังดี แซ่บแล้วมันนี้ฮะครับ
มันจะรักนะคน แอวกับความรัก
เฮ็ดเนื้อกินได้แซ่บแน่กินกดนี่เนาะ
อะไร
ลาบบ่
มันปั๊มยามมันมันแซ่บ ยามเดิน มันเดินเอเอสิบสอง มันไม่มามันไม่จ่อย ทีแรกบอกเออ เป็นพาลูกเป็นเมื่อพบเขา พุกไปแต่เช้าใช่ไหม ไปแล้วบ่เออ มามาฮอด ไปเลย เอา <coughs> จบตอนเช้ามาโทษครับมันมีสัญญาณ
มาเดี๋ยวเพิ่นร้องเพลงโกโก้อยู่นะ มาถามครับ
เออ
เนี่ย คือมืดฝนเนาะ
เออ
ตึบๆด้วย
เอายาไปจูด มันเริ่มไปมัน
เอาสารก็ออกจากย่าง ตกไม่ใช่ เอาอย่าเข้าไปตู้มาไปเบิ่งน้องไม่ไหลนะฮะ
มันก็ไปใช้งานนี้ก็
เหาะรูปน้ำ อ้ออยู่
มันตกแห้ง เต้าปะกั้งลายอะไรหน่อยจอมันเต้า ฟองสูง
เหลาแหละมาจนจะย่างข้าว หกมาไฟอ้อมอยู่แถว
เดี๋ยวนี้นะกระปาดอย่างนั้นได้นะยำมัน น้ำอัง
ปลาคอปลาเข่งเอาสามสี่เถอะจะได้หมดอยู่นี่ลายเดียวรอ
เดี๋ยวนี้ก็ยังไม่อยู่มั้ง อัน หมุนน้ำมันแห้งไหม
อืม แล้วก็เมื่อเดินสอง
บ้านนี้ถ้าเราไม่รับบ้าน ไม้ก็ไม่ที่เยอะหรอกมัน <coughs> กว้างกับกว้าง มาแล้วแล้ว นี่แม่ชายจะเมานะมู่ไปหาแล้ว มู่เคี้ยวกันละแล้วแบบขีนมู่ไม่ได้แล้ว
ไปส่งไหมบ่
บักเฮอห่อบักเฮอสองมือจ้างเป็นมืออ๋อแล้วมีแล้วก็เฮอตัวซ้ำเอาเนี่ย จักพระเจ้าก็มีเนาะเอาตัวบักเอามาเออสองไปสอง เอาไปบักไปเหลวสองมือ
ในเธอเจ็ดแสน
อืมไอ้นั่นจะเจ็ดแสน ให้มันฉันจูดไปเอโหแล้วคล้องกับฝั่งหลังโหล่ะ
จังหวะแล้วมาเฮ็ดนะเลย ไปแล้วเขาสลาบดู ย่ำไฟไหม้มั้ง
เบิ่งไหมมันบาก มันเป็นแต่ ยานมันทับผู้ยาวก็คือมีบาก
ไหมมีแต่ไหมโง่ยแล้วนะ
อืม
ไหมเบิ่งทางลงได้สบายแล้ว รักไม่หาดว่าเนี่ยเลย ได้อยู่ไหน
เฮ็ดได้ละไปไปจูดอันดอนมันต่อกันพุ่นละห้าสิจูดไปข้างแล้วตัวจูดเกลียวมาพี่มันอู้ไปถึงเลิกก็มันไหม้ไปเลยนะ
อืม
มันล่มมันกระถูไปในเลิกอะ
ทั้งเหล้าเก้าทั้งนี้เล็บได้อยู่แต่ทั้งเนื้อทั้งส้นทั้งผลไม่ได้
อืม มีได้ก็ไปจูดส้นพุ่นมากแบบส้นมันต่อเดียว
อืมจ้ะ
แล้วมันกระถูมา แม่นมันเนี่ย ไปอยู่ทางทางด่านมันควันเฟ้อหาเจอไม่ได้
อืม
<coughs> ต้มมาตรงนี้ เราก็โมโหโล้นนี่เล็บเล็บได้อยู่แล้ววะ
เล็บได้อยู่
เออไปจูดแต่ขาเรามันเล็บได้นะว่านว่าพี่โตนะฮะพี่โตไปปุ๊บ มันในชาติลมแห้งเลย มันอู้ไปทางเลิกก็ให้มันกระถูไปแล้วนะ จูดอ้อมแต่ว่าจูดอ้อมมันยังอ้อมมันไปข้างๆด่าน
เอา กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วเราก็ได้ออกล่าต่อทุกคน เพราะว่าเราบ่ได้มานอนนะมื้อนี้นะ ขำแล้วเราสิมื้อมื้อนี้กินข้าวอิ่มแล้วเราสิ เอาหายิงต่อทุกคน กกมาให้เนี่ย มันล้นมาละนกบ่เข้านะ เฮาสิไปหายิงปะ ไปลุ้นนำกันว่า มันสิได้เพื่อมีได้เพื่อเราก็ได้เดินทางกลับมัน เอาทุกคนตอนนี้ฮอดบ้านลับแลทุกคน บ้านลับแลตอนนี้ก็บ่มีไผอยู่เลยทุกคนหลายหลังเลย สิบก็หลังบ้านลับแล โอ้ มีหลายหลังเลยทุกคน มีคนอยู่ตอนนี้ มีแต่เฮาผู้เดียวมานี่นี่ นี่คือบ้านลับแลทุกคน มีแต่เฮาอยู่ผู้เดียวตอนนี้คน บ่มีไผออกมาเลยเงียบกริบตอนนี้ ได้ยินแต่เสียงไก่ป่าหันทุกคนเงียบกริบ บ่มีไผออกมาเลย บ้านลับแล สิบก็หลังทุกคนสิบห้าสิบหกหลัง บรรยากาศเงียบเหงา ฝนตกเลยทุกคน ฝนตกอยู่บ้านลับแลนี่ ตกแห้งอยู่ทุกคนเลย ติดอยู่บ้านลับแลผู้เดียวเดี๋ยวนี้ มีคนเลย ฝนตกละ ว่าสินอนก้านอึ้งผู้เดียวเมื่อนั้นถ้าเบิ่ง ติดฝนแล้วเดี๋ยวนี้ อ่ะเรียบร้อยเลยทุกคน ยิ่งนกตกละ นกกูต้องโค เดี๋ยวเข้าไปเอาก่อน ฝนตกก็ยากพี่น้อง ตกหมดมือฝนมานี่แต่จะเอามาแต่บ้านรับแรงนี่ ตรงโคทุกคน นี่ หางยาวขนาดทุกคน นี่ ตรงโคทุกคน หางยาวเลยทุกคนเลย มาแล้วมาแล้วมัน เฮาก็เล่าว่าสิเมื่อสิเนาะขำแล้วยังบ่ได้นอนแล้วมันนี้ อาจจะได้เมื่อทุกคนนะ เฮามาแล้วได้นกกระโต้งโคตัวหนึ่ง ตัวใหญ่อยู่ทุกคนนะ ไปเอาไปต่อทุกคน เดี๋ยวเราจะได้เลาะมือแล้วขำละสี่โมงแล้ว ร้อยทุกคนเรียบร้อย ปลาเขายิงนกอีกที่บินอยู่ทุกคน เรียบร้อยเลยเซ็ตเท่าเลย <laughs> เจิดผู้เจิดผู้ทุกคน ตุ่มมา <laughs> เรียบร้อยเลยทุกคน ปลานี่นี่ทุกคน ยิงแบบเจิดมาเลยนะเมื่อกี้นะ นี่ เห็นบ่นี่ นี่ทุกคน เรียบร้อยเลยปอ นี่ทุกคน เจ็ดวงวงมาทุกคนเลยปอ โท เอาใส่เลย เจ็ดมันบ่สูงไปไหนนะตึมเลยตุ้ยเลยนั่น โว้ว โว้วทุกคน นกอินทรี โอ้ หมานหมานทุกคน เกิดวงวงมาใส่เลย <laughs> เจิดมาประมาณป่ายไม้ทุกคนเลย เจิดมาเป็นแปดนี่นะ ใส่เลยปุ่มปู <laughs> มาเลยทุกคน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ทุกคน นี่ อยู่ดีก็ได้โซกทุกคนอ๋อว่าหนึ่งนี่ เอาให้ตุ่มเลยทุกคนเจิดมาเลย โอ้ โห เบิ่งก็มันทึกใส่ทุกคน โอ้ถือกกข้อพอดีทุกคนนี่ ป๊าโธ่ ว่านี่นะทุกคน นกอินทรี บ้านคอยอาจจะเอิ้นหงนี่แหละทุกคนนะ นี่ บ้านคอยเอิ้นหง แต่ ถือจริงมันน่าจะเป็นนกอินทรีทุกคน ป๊าโธ่ เฮ้ย เออ โอ้อยู่มือทุกคน นี่ อ้าเถอะ อ่ามาแล้วมาแล้วทุกคน ป๊าโธ่ เจิดวงวงมาใส่เราแล้วต่ำปูเลย อ้า เฮ้ย ว่านี่ทุกคน ป๊าโธ่ ปังปูเลยยิ่งฮับเลยนะ ยิ่งฮับเลยเมื่อกี้เนี่ยฮะ พี่ว่าหนึ่งคน ไป นี่นี่ มาเลยทุกคนเอ้ยบ้านนี่ ว้า หยุม มันกงเล็บมันนี่ มันกงเล็บมันนี่ทุกคน <laughs> เอาได้ตกกระเล่นตัวหนึ่งกับนกกระต้งโคตัวหนึ่งเมื่อกี้นะฮะที่กลับมาเลย กลับมาบินเจิดมาประมาณปลายไม้เนี่ยยิ่งฮะไปซื้อก้อนปูเลย <laughs> ประวัติศาสตร์ทุกคนบ่เคยบ่เคยได้แบบนี้เธอ เจิดมาแล้วยิ่งฮะ โอ้ โห โอ้ โห นี่ อ๋อสับกระบุงเลยทุกคน สับกระบุงใส่เข้านี่ ความใหญ่ของมันนะ ป๊าดโถ่ ขออีแม่เอ้ยบาน โอ้ยแม่เอ้ย โพดโพ มาบ่เคยหมานไม่ใช่เธออ๋อกงเล็บมานี่ หมานแบบฟุกๆทุกคนนะเจิดมาเทิงฟ้ายิ่งครับปูใส่เลย <laughs> สงสาวๆนะเฮาบ่หมานทุกคนเลย ได้กินข้าวกับชาวบ้านเขาชาวบ้านเขาได้กระแต เอาเลยมาหาปิ้ง เอาละปิ้งกินกับชาวบ้านเขา เอาบ่ได้เพอเลยเสานี่มาบ่ายๆฝนตกบัดนี้ฮะ โอ้ยเข้าบ้านรับแร่วนนะมาพี่ พอได้ ตัวกระเล่นกับนกกระโต้งโคกระโต้งหางยาวนี่คน มากำลังเดินทางมาใส่รถจักรเขานี่ โซกเข้าข้างคนเอ้ยนี่ มันก็เกินโพดกว่าเป็ดกือทุกคนนะ ซ้ำห่านนี่แล้ว เอาเทียบใส่ห่านเลยทุกคน ว้าว เขาก็ยิงไปซื้อได้บอกคิดไปทื่อปั้งขึ้นไปปูเลย ว่อยห้อยลงมาเลย โอ้ คุ้มค่ามันเนี่ย ยากประมาณมานใส่ทุกคนเลย ไปเดินทางไปหารถจักรครับมันจะได้กลับได้ประมาณเกือบห้าโมงทุกคนเลย เดินทางนี้ก็เศร้ากว่ากิโลเมตรพูดนะเพื่อสิฮอดบ้าน หมบังพี่น้องเอ้ย โคตรคุ้มค่าเลย บ่ผิดหวังนี่โตหุงนี่โตนกอินทรีตัวหนึ่ง เอายิงแบบบ่จับไม้เลยนะ ยิงแบบเดอะคลิปคนอังกฤษยิงเลย เจิดมาใส่เลยว้อยว้อยปุ่งเลยปู้ ตัวที่หนึ่งทุกคนลุมให้บ้าง จะได้เดินทางกลับบ้านแล้วบัดนี้ ผักก็มีผักน้ำเขาก็มีด้วยนี่เอาเก็บผักน้ำไปน้ำ ย่านบ่มานเก็บผักน้ำไปน้ำ แต่เท่ากันในเดี๋ยวเมื่อกี้นี่ก็กันในบ่ท่านยิ่งคน ก็เขาได้ กระตงโคทุกคนตัวที่สอง แต้มที่สองนกกระตงหางยาวทุกคน ใส่ปั้งตุยเลยนี่ก็ได้ ตัวที่สองทุกคน ตัวที่สามเนี่ยเป็นตัวกระเล่นทุกคนบ่ใหญ่ ซ้ำตัวกระเล่นใหญ่สุดซ้ำนั้นเลย นี่ทุกคน เนื้อมันก็คือเนื้อกระเหาะทุกคนซีนกระเหาะเป็นใดก็เป็นแบบนั้นเลยแซ่บคือกันเลย ตัวกระเล่น สามแต้มมันเลยสามแต้ม สามแต้มว่า double นะ triple หนึ่ง double เก็บ พี่ triple ให้พี่ทุกคน triple สามแต้มครับพี่ สามแซมนะมันนี่นะ triple เลย ตัวนกอินทรีเฮา ว้าว โอ้ ประวัติศาสตร์เกิดแล้วทุกคนเอ้ย ว่าหนึ่งบ่เคยเห็นบ่เคยได้จักเธอเด้อแต่เกิดนี่ฮะ เกินทุกคนเบิ่งซอยกันแน่ อย่างกระเดียกระดอทุกคน เบิ่งซอยกันแน่ดู มันใหญ่ได้ใหญ่ดีทุกคนเลย ดีใจได้บ่ค่อยได้เคย เอา คลิปนี้กะอำลาพี่น้องเพียงคลิป สั้นนี้ทุกคนคลิปหน้าจะพอกันไหม ขอขอบใจที่มาให้ติดตามน้ำส้มตัวต้ม